ยินดีต้อนรับครับนี่คือรายการ ChickenGamie ช่องอินดี้เกมและสาระเรื่องเล่าครับ มารับชม แปด อันดับงูยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลกันครับ เมื่อพูดถึงงูยักษ์ในโลกของเรานั้นเคยมีงูขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์รู้จัก Taitannoboa เป็นงูยักษ์ที่ขนาดของมันกินไดโนเสาร์ทั้งตัวได้อย่างสบายด้วยความยาวกว่า สิบห้า เมตร มันใหญ่กว่างูอนาคอนดาในป่าอเมซอนซะอีกแต่โชคดีที่มันได้สูญพันธุ์ไปแล้ว แต่รู้หรือไม่ครับในตำนานงูทั่วโลกนั้นมีงูที่ใหญ่กว่า Taitannoboa มาก และบางตัวเขมือบดวงดาวได้สบาย มาดูงูยักษ์เหล่านี้กัน เรียงลำดับเริ่มจากขนาดเล็กที่สุดไปใหญ่ที่สุดกันครับ Hydra สัตว์ในตำนานกรีก Hydra เป็นสัตว์ประหลาดในเทพปกรณัมกรีก มีลักษณะเด่นก็คือมีหลายหัวแต่ละหัวคล้ายงู Hydra มีหัวทั้งหมดเก้าหัวเมื่อแต่ละหัวที่ถูกตัด จะมีหัวงอกขึ้นใหม่ได้ไม่มีที่สิ้นสุด บางปกรณัมกล่าวว่ามีหนึ่งร้อยหัวบ้างก็ว่า Hydra มีลำตัวคล้ายสุนัข ร่างกายปกคลุมไปด้วยเกล็ดและก็มีหางเหมือนมังกร ลมหายใจของ Hydra มีอันตรายถึงขนาดที่ทำให้ผู้ที่เข้าใกล้ถึงแก่ความตาย Hydra เป็นทายาทของไทฟอนและอิคิดนา ตามตำนานนั้นผู้ปราบ Hydra นั้นก็คือเฮอร์คิวลิสซึ่งปฏิบัติตามคำสั่งของยูริทิสให้ไปปราบ Hydra อสุรกายหกหัว บางตำนานบอกว่า Hydra มีสิบหัว แต่บางตำนานก็บอกว่ามีมากถึงหนึ่งร้อยหัว และการที่ลมหายใจของมันมีพิษที่ร้ายแรงนั้น เฮอร์คิวลิสจึงต้องสูดลมหายใจเต็มปอด แล้วจึงค่อยวิ่งเข้าไปสู้โดยเอากระบองฟาดใส่หัวของมัน ด้วยแรงอันมหาศาลของเฮอร์คิวลิสทำให้หัวของเจ้า Hydra ขาดกระเด็นลงมาหนึ่งหัว แต่หัวของมันก็งอกขึ้นมาใหม่ถึงสองหัว แต่ด้วยปัญญาอันฉลาดของเฮอร์คิวลิสเมื่อตัดหัวของ Hydra ได้แล้วจึงได้ผู้ช่วยคือไอโอลอสซึ่งเป็นบุตรของอิฟิคริสน้องฝาแฝดของเฮอร์คิวลิสโดยให้ไอโอลอสนำไฟลนที่คอของ Hydra เพื่อไม่ให้มีหัวใหม่งอกออกมาได้ เมื่อสังหารเจ้าอสูรกายลงได้แล้วเฮอร์คิวลิสเอาธนูที่เทพบุตรอพอลโลประทานให้จุ่มเลือดของ Hydra เพื่อใช้เป็นศรพิษอาวุธสำคัญในการใช้ปราบอสูรกายตัวอื่นๆต่อไป มาถึงอันดับที่สองครับ Basilisk ในตำนานของประมวลสัตว์ร้ายของยุโรป Basilisk เป็นสัตว์เลื้อยคลานซึ่งถือกันว่าเป็นราชาแห่งงู และเชื่อกันว่ามีลมหายใจเป็นพิษร้ายครับและมีแววตาสังหารที่ใครได้จ้องก็ต้องถึงตาย หนึ่งในเอกสารเก่าแก่ที่สุดที่เอ่ยถึงสัตว์นี้ก็คือ Natural History ของพลีนี คนพี่นะครับที่ระบุว่า Basilisk มาจากไซเรเน่เป็นงูตัวเล็กที่ยาวไม่เกิน สิบสอง องคุลีมีพิษสงร้ายแรงเลื้อยไปที่ใดก็ทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้าทั้งใครมองมันก็จะถึงตาย แต่สัตว์นี้แพ้กลิ่นของวีเซลนะครับ เป็นไปได้ว่าตำนานเรื่องของ Basilisk และความสัมพันธ์กับวีเซลนี้มีที่มาจากงูเอเชียบางชนิดอย่างเช่นจงอางและสัตว์ผู้ล่าอย่างพังพร ในตำนานแรกเริ่มนะครับ กล่าวว่า Basilisk มีขนาดไม่เกินหนึ่งไม้บรรทัดเท่านั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปภาพ Basilisk ซึ่งทวีความน่ากลัวขึ้นโดยตำนานช่วงหลังบรรยายเป็นงูที่มีขนาดยักษ์ บางครั้งมีขาสองขาคล้ายไก่ สามารถหายใจออกมาเป็นลูกไฟได้ แล้วก็บินได้เหมือนมังกร Basilisk มักถูกใช้แทนความชั่วร้ายของปีศาจ แม้แต่ในคัมภีร์ไบเบิล Basilisk ยังถูกใช้เป็นสัญลักษณ์แทนซาตานเทวดาที่ถูกครอบงำด้วยความโลภในอำนาจ และต้องการเป็นผู้ปกครองสวรรค์แต่เพียงผู้เดียว จนถูกพระเจ้าเนรเทศจนตกสวรรค์ แต่ถึงกระนั้นก็ตามซาตานยังปลอมตัวเป็นเทพแห่งแสงสว่าง เพื่อหลอกล่อมนุษย์อยู่เรื่อยไป การปรากฏตัวของ Basilisk นั้นมักก่อตัวเป็นบรรยากาศน่ากลัวและนำความพังพินาศไปทุกที่ที่มันเยื้องกลายเข้าไป เสียงร้องของ Basilisk อาจทำให้ผู้คนเป็นบ้า พิษของมันทำให้พืชพันธุ์เน่าเปื่อย น้ำเน่าเสียและก็ยังมีความเชื่อเก่าแก่ของชาวโรมันที่ว่าบ้านเมืองที่เคยรุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์กลายเป็นทะเลทรายอันแห้งแล้งก็เพราะมันนะครับ การเผชิญหน้ากับ Basilisk ตรงๆไม่ต่างกับการฆ่าตัวตายดีๆนี่เอง เพราะพิษร้ายของมันนั้นทำให้คนสิ้นชีวิตได้ โดยการกัดหรือสัมผัสเพียงครั้งเดียว และการพ่นพิษตรงๆเข้าที่ตาทำให้ Basilisk สามารถเอาชนะแม้กระทั่งศัตรูที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเองได้ อย่างไรก็ตามยังมีความเชื่อว่า Basilisk จะพ่ายแพ้ต่อพังพอน เสียงขันของไก่ตัวผู้และการเห็นเงาของตัวมันเอง หลายตำนานจึงใช้เงาสะท้อนเพื่อสังหาร Basilisk อย่างเช่น พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่สามหรืออเล็กซานเดอร์ the Great ใช้กระจกเพื่อปกป้องกองทัพจาก Basilisk หรือเซนต์จอห์นนะครับที่ฆ่า Basilisk โดยใช้เงาจากโล่ของเขา แต่การลอบสังหาร Basilisk ยังต้องทำด้วยความระมัดระวัง เพราะหากมนุษย์คนใดพลาดท่าเผลอสบตาสัตว์รายนี้ไม่ว่าจะเป็นการมองตรงเข้าไปในตาของมันหรือเงาสะท้อน จะถูกสาปให้กลายเป็นหิน มาถึงงูในตำนานของเกาหลีกันบ้างครับ imughi เป็นสัตว์ในตำนานของเกาหลีที่อาศัยในน้ำลึก เป็นสิ่งมีชีวิตที่ผสมผสานพลังของสัตว์ต่างๆหลายชนิดนะครับ ที่มีพลังสามารถเปลี่ยนร่างของตนเองได้ ซึ่งชาวเกาหลีโบราณเชื่อว่าimughi เป็นร่างกำเนิดของมังกร แต่ก่อนที่จะได้กลายมาเป็นมังกรสมปรารถนานั้น imughi จะต้องตามหาเยียวอีจู ไข่มุกที่มีพลังจากสวรรค์จึงสามารถทำให้กลายร่างเป็นมังกรอย่างสมบูรณ์ได้ ก่อนที่บูราคิงูยักษ์ชั่วร้ายจะมาเจอ ก็สรุปได้ว่าเจ้า imughi นั้นมีศัตรูเป็นงูเช่นเดียวกันครับ บางความเชื่อได้กล่าวว่า imughi นั้นก็คือสัตว์ประหลาดที่เกิดมามีรูปร่างคล้ายมังกร แต่ถูกสาปไม่ให้เป็นมังกรตลอดชีวิต บางก็ว่า imughi เป็นร่างดั้งเดิมของมังกรที่จะต้องใช้เวลาอยู่รอดให้ครบถึง หนึ่งพัน ปีเสียก่อน จึงจะเติบโตเป็นมังกรโดยสมบูรณ์ได้ ชาวเกาหลีส่วนใหญ่นั้นเชื่อว่า imughi เป็นงูยักษ์จิตใจดี รักสันโดษอาศัยอยู่ตามถ้ำและในน้ำ หากใครได้เจอ imughi ตัวเป็นๆก็จะได้รับโชคดีอีกด้วย ยามาตะ โนะ โอโรจิ ยามาตะ โนะ โอโรจิมีลักษณะเป็นงูขนาดใหญ่ ร่างกายของมันใหญ่ปานขุนเขามีหัวแปดหัวนะครับ โดยเหตุนี้จึงชื่อว่ายามาตะ ซึ่งแปลว่าแปดง่ามหรือ คือมีหัวทั้งแปดงอกออกมาจากง่ามทั้งแปดครับ และสามารถพ่นไฟได้ เมื่อยามาตะ โนะ โอโรจิปรากฏตัวขึ้น ไม่ว่าจะไปยังหมู่บ้านใดๆก็ตาม จะเกิดการสูญเสียทั้งชีวิตคนและสัตว์เป็นจำนวนมาก แต่ละหมู่บ้านที่ยามาตะ โนะ โอโรจิจะผ่านไปนั้น จึงต้องคัดเลือกหญิงสาวมาสังเวยให้กับมัน เพื่อทำให้ปีศาจงูตนนี้พึงพอใจจะได้ไม่มาทำลายหมู่บ้าน ยามาตะ โนะ โอโรจิคือสัตว์อสูรยักษ์ตามตำนานเรื่องเล่าขานของญี่ปุ่นมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว กล่าวกันว่าในยุคแห่งการสร้างเทพอิซานางินะครับ ผู้เป็นบิดาเทพและก็เทพอิซานามิ ผู้เป็นทั้งมารดาและน้องสาวได้ทำการสร้างโลกมนุษย์หรือประเทศญี่ปุ่นตามความเชื่อจากการกวนน้ำทะเลให้แผ่นดินโผล่ขึ้นมาจากใต้ทะเล แต่ก็ได้ทำให้สัตว์อสูรขนาดใหญ่อย่าง ยามาตะ โนะ โอโรจิถือกำเนิดมาด้วยพร้อมๆกัน ยามาตะ โนะ โอโรจินั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่มีหัวเป็นมังกรทั้งแปด พ่นไฟได้ มีร่างกายที่ใหญ่เท่าๆกับภูเขามหึมาแปดลูก ถึงมันจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่มีความคิดความอ่านไม่ด้อยด้านปัญญาเลยครับ รวมถึงมันยังมีนิสัยที่ดุร้าย ชื่นชอบการทำลายล้าง มันทำลายล้างหมู่บ้านทั้งเจ็ดที่ขวางทาง หากบ้านไหนมีลูกสาวแล้วจู่ๆในวันหนึ่งมีลูกธนูปักอยู่บนหลังคาบ้าน นั่นเป็นการบอกว่าเจ้ายามาตะ โนะ โอโรจิได้เลือกลูกสาวบ้านนั้นนั่นเอง เมื่อโลกมนุษย์ถูกเจ้าอสูรร้ายตนนี้รุกราน ร้อนถึงเหล่าบรรดาเทพเจ้าบนสวงสวรรค์ตามปกรณำญี่ปุ่นนะครับ ที่ต้องลงมาปราบมัน แต่ทว่ามันสามารถต่อกรกับเหล่าเทพเจ้าได้อย่างไม่เกรงกลัวเลย และเมื่อไม่มีเทพองค์ไหนสามารถกำราบความเหิมเกริมของมันได้ เทพแห่งวายุอย่างซูซาโนะโอโนะมิโคโตะจึงได้อาสาในการกำราบมัน แต่วิธีการของซูซาโนะนะครับ เป็นเทพที่ไร้ซึ่งพลังคือการวางแผนมอมเหล้าเจ้าอสูรยักษ์นี้ซูซาโนะโอะได้เดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งและได้เครื่องบรรณาการเป็นหญิงสาวและสุรารอเอาไว้ เมื่อยามาโตะโนะโอโรจิมาถึงหมู่บ้านแห่งที่แปดซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ซูซาโนะโอะรอจัดการมันอยู่มันก็ได้ดื่มสุราทั้งแปดที่ตะเตรียมภายในค่ายกลที่เป็นประตูทั้งแปดและใช้เงาของหญิงสาวที่ซ่อนอยู่ภายในค่ายกลเป็นตัวล่อจนเมามาย และก็ถูกซูซาโนะโอะสังหารลงได้โดยการตัดหัวทั้งแปดลงนะครับและเมื่อยามาตะโนะโอโรจิตายลงได้มีแสงสว่างปรากฏตรงที่ปลายหางของมันซูซาโนะโอะจึงได้ทำการผ่าหางของมันออกและก็พบว่ามีดาบคุซานางิอยู่ภายในซูซาโนะโอะจึงได้นำดาบเล่มนี้มาถวายแก่เทพีอามาเทระสุผู้เป็นสุริยะเทพเพื่อเป็นการขอขมาไถ่โทษ เทพีอามาเทระสุคือต้นตระกูลขององค์จักรพรรดิญี่ปุ่นที่สืบเชื้อสายรุ่นต่อรุ่นมาจนถึงปัจจุบันครับ และดาบคุซานางิก็คือของที่สืบทอดในราชวงศ์เท่านั้น มาถึงงูที่ใหญ่ที่สุดที่สามารถโอบล้อมภูเขาทั้งโลกได้ jormungandr งูที่ตอนเกิดมีขนาดเล็กแต่ไม่นานโตขึ้นกลับมีขนาดใหญ่จนโอบล้อมภูเขาทั้งโลกได้ จนมีอีกชื่อหนึ่งว่า World Serpent นะครับตำนานนอร์ส jormungandr หนึ่งในสามสัตว์ประหลาดแห่งสแกนดิเนเวียบางเรียกมิดการ์ดโซเมอร์เป็นงูยักษ์หรือโลกาอสรพิษแห่งมิดการ์เดอร์ เป็นหนึ่งในบุตรของโลกิกับนางยักษ์อันเกอเบอร์ดา และเป็นพี่น้องกับเฟนรีและเฮลเป็นหนึ่งในลางบอกเหตุที่จะทำให้เกิดวันแร็กนาร็อกขึ้นตามคำทำนายจึงได้ถูกโอดินโยนลงทะเลในดินแดนมนุษย์ก่อนที่ตัวมันจะใหญ่ขึ้นจนโอบรัดโลกได้ จากคำทำนายในวันแร็กนาร็อกงูยักษ์จะสู้กับเทพทอและถูกเทพทอกำจัดไปได้ในที่สุด ศัตรูของ jormungandr ก็คือเทพเจ้าทอซึ่งตามตำนานเทพเจ้าได้พบกับงูแห่งโลกและมีการต่อสู้กันถึงสามครั้งก่อนที่ทั้งงูและเทพเจ้าจะตายตามกันไปตามตำนานล่มสลายแร็กนาร็อก โดยในครั้งที่หนึ่งนั้นทอได้เจอเข้ากับกษัตริย์ยักษ์ซึ่งตั้งเงื่อนไขให้ทอยกแมวที่เป็นร่างแปลงของ jormungandr ให้ขึ้นปรากฏว่าทอสามารถยกแมวร่างแปลงที่มีน้ำหนักมากมายมหาศาลขึ้นได้สำเร็จแถมยังสามารถยกได้ไกลพอที่ร่างแมวจะปล่อยเท้าข้างที่เกี่ยวขอบโลกไว้ได้ เมื่อยักษ์เฉลยว่าแมวคือ jormungandr นั้นการต่อสู้ครั้งแรกก็ถือว่าทอเป็นผู้ชนะอย่างน่าประทับใจ การต่อสู้ครั้งที่สองเกิดขึ้นเมื่อทอไปตกปลากับยักษ์นามว่าฮีเมียเมื่อฮีเมียได้ปฏิเสธที่จะติดเหยื่อล่อให้กับทอ ทอจึงนำหัวของวัวตัวที่ใหญ่ที่สุดมาใช้แทนเหยื่อล่อ และพายเรือไปยังจุดที่ฮีเมียตกได้ปลาขนาดใหญ่เมื่อทอตกปลาวาฬได้ถึงร้อยตัวทอยืนยันที่จะลงไปใต้น้ำลึก จากนั้นทอก็ได้เตรียมเชือกและตะขอที่แข็งแกร่งเพียงพอเอาไว้เมื่อ jormungandr งับเบ็ด ทอกระชากงูยักษ์ขึ้นมาจากน้ำทั้งสองได้พบหน้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ jormungandr หลั่งพิษร้ายและเลือดจำนวนมากออกมาจนชโลมไปทั่วมหาสมุทรจนทำให้ฮิเมียตัวซีดขาวด้วยความกลัว แต่ก่อนที่ทอจะจับค้อนของเขาเพื่อฆ่าเจ้าอสรพิษร้าย ฮิเมียกลับตัดเชือกที่รั้งงูร้ายออกไปในที่สุดเจ้างูยักษ์ก็ลงสู่เบื้องลึกของทะเลและกลืนหายลงไปกับคลื่นยักษ์ ครั้งสุดท้ายที่ทอและ jormungandr เจอหน้ากันก็คือเมื่อสงครามแร็กนาร็อกอุบัติขึ้นเทพทอถูกทำนายไว้ว่าเมื่อสงครามได้เริ่มต้นขึ้นอสรพิษจะปรากฏตัวขึ้นมาจากท้องทะเลมันจะพ่นพิษกระจายเต็มฟากฟ้าทุกคนที่ถูกพิษนั้นก็จะตายแม้แต่ทอเองก็ทนพิษไม่ไหวครับหลังจากกำจัดเจ้าอสรพิษร้ายตัวนี้ได้ เขาก็เดินต่อไปได้อีกไม่กี่ก้าวเท่านั้นครับก่อนที่จะล้มตายตามเจ้างูยักษ์ไป มาถึงงูเทพกันบ้างครับหรือว่าพญานาคพญาวาสุกรีหนึ่งในพญานาคที่ใหญ่ที่สุดมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นกษัตริย์มีพิษร้ายแรงและมีขนาดใหญ่ขนาดสั่นสะเทือนมหาสมุทรได้ โดยส่วนมากเรามักจะรู้จักเพราะเป็นงูที่คล้องคอพระศิวะและมีตำนานที่รู้จักกันดีก็คือพญาวาสุกรีกวนเกษียรสมุทรเพื่อทำน้ำอมฤต โดยวาสุกรีเป็นกษัตริย์นาคาอันยิ่งใหญ่อีกองค์หนึ่งจากคัมภีร์ปุราณะ พญาวาสุกรีนาคราชเป็นบุตรของพระกัสยปมุนีและนางกันทรุเป็นพี่น้องกับพญาอนันตนาคราชมีมเหสีชื่อสุนีจินดาพญาวาสุกรีเป็นพญานาคที่พระศิวะใช้เป็นสายธนูในการทำลายล้างเมืองตรีปุระในตำนานที่พระศิวะ ปราบตรีปุราสูรได้มีบางตำนานกล่าวว่างูที่พันรอบพระศอกของพระศิวะก็คือวาสุกีนาคราชนั่นเองในอินเดียตอนเหนือมีการนับถือพญาวาสุกรีเป็นอย่างมากในฐานะเทพเจ้าองค์หนึ่ง ในพิธีนาคปัญจมีซึ่งเป็นพิธีบูชางูของอินเดียก็จะมีการบูชาพญาวาสุกรีร่วมด้วย แต่ตำนานที่ทำให้พญาวาสุกรีเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายนั้นก็คือตำนานกวนเกษียรสมุทรซึ่งเป็นตำนานยิ่งใหญ่ที่อยู่ในมหากาพย์มหาภารตะของศาสนาพราหมณ์ฮินดูครับ ตามตำนานเป็นเรื่องราวการต่อสู้ของเหล่าเทวดาและอสูรที่มีการสู้รบเพื่อแย่งชิงสวรรค์กันมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ในครั้งหนึ่งเทวดาอ่อนแอและมีทีท่าจะเพลี่ยงพล้ำให้กับอสูรพระอินทร์จึงได้ไปขอความช่วยเหลือต่อพระวิษณุซึ่งพระวิษณุได้แนะนำให้ไปทำพิธีกวนเกษียรสมุทร ในทะเลน้ำนมเพื่อให้ได้น้ำอมฤตมาดื่มจะได้มีพลังและเป็นอมตะแต่การกวนเกษียรสมุทรเป็นเรื่องที่ยากมากและเหล่าเทพไม่มีกำลังพอที่จะกระทำได้ฝ่ายเดียวจึงออกอุบายไปชวนเหล่าอสูรมาร่วมพิธีการกวนเกษียรสมุทรและสัญญาจะแบ่งน้ำอมฤตให้โดยเหล่าเทวดาได้วางแผนที่จะหักหลังเหล่าอสูรในตอนท้าย เมื่อเริ่มพิธีกวนเกษียรสมุทรพระวิษณุได้เสด็จมาเป็นองค์ประธานเหล่าอสูรได้ถอนภูเขามันทคีรีมาเพื่อใช้เป็นไม้กวนและอัญเชิญพญาวาสุกีนาคราชมาพันรอบเขามันทคีรีเพื่อจะใช้ลำตัวเป็นเชือกในการชักเพื่อกวนเกษียรสมุทรในครั้งนี้เหล่าเทวดาได้ให้อสูรมาทำการชักอยู่ทางส่วนเศียรของพญาวาสุกรีโดยตนเองทำการชักทางส่วนหางพอรู้ว่าเมื่อทำการชักนาคเมื่อไรพญานาคจะต้องเจ็บปวดและพ่นพิษออกมาอย่างแน่นอน ทั้งเทวดาและอสูรต่างก็ช่วยกันดึงเขามันทคีรีเพื่อกวนทะเลน้ำนมอย่างเต็มกำลัง ในระหว่างที่พิธีกวนเกษียรสมุทรได้ดำเนินไปมาอย่างยาวนานภูเขามันทคีรีก็เริ่มสั่นคลอนจากการที่ถูกแรงดึงเสียดสีมาอย่างยาวนาน พระวิษณุทราบความจึงรีบอวตารไปเป็นเต่า กรูมารวตารนะครับซึ่งเป็นปางหนึ่งของนารายณ์สิบปางเพื่อหนุนกันภูเขาให้ตั้งตรงดังเดิมส่วนพญาวาสุกรีก็เหนื่อยล้าและเจ็บปวดจากการที่ถูกเสียดสีจึงได้อ้าปากคายพิษที่เป็นไฟกรดออกมาส่งผลให้เหล่าอสูรโดนพิษของพญานาคในบางตำรากล่าวว่าด้วยเหตุนี้อสูรจึงมีหน้าตาตะบุ่มตะป่ำและมีผิวที่ไม่เกรียม มีครั้งหนึ่งที่พญาวาสุกรีเกิดอาการเจ็บปวดมากได้คายพิษออกมารุนแรงซึ่งพิษในครั้งนี้จะสร้างความเดือดร้อนให้กับทั้งสามโลกได้เมื่อพระศิวะทราบจึงทรงรีบมาอ้าพระโอษฐ์เพื่อดูดกลืนพิษร้ายเข้าไปในพระอุระทันทีเป็นเหตุให้พระศอของท่านไหม้เกรียมจนเป็นสีดำดังนิลจากเหตุนี้พระศิวะจึงมีอีกนามว่านิลกันแปลว่าผู้มีคอดำ พญาอนันตนาคราชพาหนะคู่บารมีของพระนารายณ์คำว่าอนันตะมีความหมายว่าอนันต์ไร้จุดจบมีความยาวมากถึงขนาดสามารถพันรอบโลกได้ แต่เดิมพญานาคราชมีพระนามเดิมว่าพญาเสสนาคราชทรงเป็นโอรสองค์แรกของพระกัสยปะและนางกันทรุ พญาอนันตนาคราชเป็นใหญ่ในเมืองบาดาลเป็นราชาแห่งนาคทั้งปวงในเกษียรสมุทรและได้ตามเสด็จพระนารายณ์เสมอ เล่ากันว่าอนันตนาคราชมีกายที่ใหญ่โตมหึมามีความยาวไม่สิ้นสุดมีหนึ่งพันเศียรอนันตนาคราชเกิดทั้งในน้ำและบนบกเกิดจากครรภ์และจากไข่มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้และอนันตนาคราชจะสามารถแปลงร่างเป็นเทพบุตรหรือเทพธิดา รูปร่างสวยงามกล่าวกันว่า ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างมีกษัตริย์แห่งนาคราชหรือนาคาธิบดีแยกปกครองดูแล พญาอนันตนาคราชเป็นพญานาคประจำองค์พระนารายณ์หรือพระวิษณุผู้เป็นแท่นบรรทมขององค์พระนารายณ์ที่ครอบครองเกษียรสมุทรเป็นพญานาคราชที่อยู่ในตระกูลฉัพพยาปุตตะมีพระวรกายเป็นสีขาวป้องพระนาภีหรือทองนะครับและพระเศียรเป็นสีทอง มีพระมเหสีก็คือนางพญาอุสาอนันตนาวดี ซึ่งเป็นพญานาคินีประจำองค์พระแม่ลักษมีนะครับ ซึ่งพระแม่ลักษมีนี้นะครับ เป็นพระมเหสีของพระนารายณ์หรือพระวิษณุ อนันตนาคราชขดตัวอยู่กลางเกษียรสมุทรเป็นแท่นบรรทมให้กับพระนารายณ์ หลังจากที่พระนารายณ์ปราบผู้ที่มารบกวนเทวดาและมนุษย์ได้แล้ว อนันตนาคราชสามารถพ่นพิษเป็นไฟประลัยกัลป์ล้างโลกได้ เมื่อถึงเวลาสิ้นอายุของโลก ตามเรื่องราวของรามเกียรติ์นะครับ เมื่อพระนารายณ์อวตารมาเป็นพระรามเพื่อปราบทศกัณฐ์อนันตนาคราชก็มาเกิดเป็นพระลักษณ์ช่วยพระรามทำสงครามกับทศกัณฐ์ด้วย มาถึงพญางูยักษ์แห่งอียิปต์ครับ Apophis นะครับ งูที่มีขนาดใหญ่ที่สุดขนาดกลืนกินดาวเคราะห์ได้ จากเรื่องเล่าที่งูยักษ์ต้องผจญภัยกับเทพขณะบินอยู่กลางฟ้า และมีความเป็นอมตะนะครับ Apophis หรืออาเพฟนะครับ คือพญางูยักษ์ตามตำนานของชาวอียิปต์ เล่ากันว่า Apophis มีรูปร่างเป็นงูใหญ่ แต่บางทีก็ระบุว่าเป็นมังกรยักษ์ แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม ชาวอียิปต์ส่วนใหญ่ก็นับว่า Apophis คือเทพองค์หนึ่ง ถึงจะเป็นเทพผู้ชั่วร้ายที่เป็นตัวแทนแห่งความวุ่นวายก็ตาม ตามเทพนิยายของชาวอียิปต์โบราณ Apophis ถือเป็นศัตรูตัวฉกาจของเหล่ามวลมนุษย์ และเป็นคู่ปรับคนสำคัญของสุริยะเทพรานะครับ เท่าที่มีการระบุเล่าของเทพราเองจะต้องขับเรือหรือราชรถข้ามผ่านฟากฟ้าทุกวัน เริ่มจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก เมื่อมาถึงขอบตะวันตก ซึ่งตามความเชื่อเขตบริเวณนี้ก็คือนรกนะครับ Apophis จะโผล่ออกมาและทำการสู้รบกับองค์รา โดยราจะต้องโรมรันกับ Apophis ทุกวัน และหากคราวใดฝ่ายเทพพลาดพลั้งเสียทีให้แก่ Apophis ก็จะเกิดเหตุอาเพศต่างๆ เป็นต้นว่าเกิดพายุฟ้าคะนองแผ่นดินไหวขึ้น หรือถ้า Apophis สามารถเขมือบเรือสุริยันได้กลางวันแสกๆก็จะเกิดเป็นสุริยุปราคาขึ้นครับ แต่เพราะเหล่าเทพอารักษ์ล้วนมีความสามารถมาก จึงสามารถช่วยให้เทพราออกมาเป็นอิสระได้อย่างรวดเร็ว สุริยุปราคาจึงมักจะจบลงภายในเวลาไม่กี่นาที ถึงแม้ว่าเทพราจะสามารถสังหาร Apophis ลงได้คราใด มันก็จะฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาได้ในค่ำคืนนั้นทุกครั้ง Apophis ไม่ได้มีดีแค่ขนาดร่างกายและอมตะภาพของมันนะครับ อิทธิฤทธิ์ของมันเองก็ร้ายกาจไม่เป็นรองมังกรแห่งความมืดจากตำนานอื่นๆเลย มันสามารถใช้ดวงตาของมันสะกดเหล่าเทพทั้งหลายรวมทั้งเทพราให้ตกอยู่ใต้อำนาจของมันได้ แต่พลังนี้กลับใช้ไม่ได้กับเซตนะครับ ซึ่งเซตก็เป็นหนึ่งในเทพเช่นกัน เซตสามารถต้านทานอำนาจของมันได้และตอบโต้มันโดยการแทงหอกเข้าใส่โดยการนี้เซตจึงเป็นเทพที่โดดเด่นที่สุดในบรรดาเทพที่ติดตามราไปกับเรือสุริยัน ก็จบไปแล้วนะครับกับตำนานงูใหญ่ยักษ์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกจนใหญ่ระดับจักรวาล หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ ไว้พบกับคลิปใหม่ของ ChickenGamie ได้ในคราวหน้า สวัสดีครับ